สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันเสาร์แบบนี้นะคะ เราก็มานั่งเมาท์มอย คุยเล่นกันว่าตลอดเวลาหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ที่โกอยู่กับน้ำหอมแบรนด์โปรดนะคะ เป็นน้ำหอมแบรนด์ไทยที่แต่งมาจากแบรนด์มิตรชื่อกลิ่น sometimes there no next time เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง อย่างที่คุยกันนะคะว่าเดือนนี้ทั้งเดือนเลยนะคะ โกก็จะอยู่กับน้ำหอมแบรนด์โปรดทั้ง สี่ กลิ่นก็ต้องขอบคุณแบรนด์ที่ส่งมาให้นะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันเรื่องถึง A Walk with Someone ไปแล้วนะคะ สัปดาห์นู้นเนาะแล้วก็ sometimes there no next time โกก็ใช้มาแล้วเต็ม หนึ่ง สัปดาห์นะคะ สวัสดีค่ะน้องโบ นะคะแล้วก็สัปดาห์นี้เราจะมาเจอกับ I finally found something นะคะแล้วก็ปิดท้ายสัปดาห์หน้าด้วย Standing Somewhere in the Shadow คราวนี้เราก็มาลองคุยกันมาลองสรุปผลกันว่าที่ใช้มา หนึ่ง อาทิตย์เป็นยังไงบ้างก็ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะโกอยู่กับ น้อง sometimes there no next time เนี่ยหนึ่งสัปดาห์เต็มๆเลย ไม่ได้ใช้กลิ่นอื่นเลยนะคะ แล้วก็เรามาพูดเรามาคุยกันว่ากลิ่นนี้เป็นยังไงนะคะ แต่ว่าระหว่างนั้นเรามาเห่อกันก่อนว่า ตอนนี้ก็มีของใหม่มาเหมือนกันนะตัวก็ตัวนี้นะคะ อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ Ristretto Intense Cafe ละมังนะ อันนี้ก็จะเป็นคิวต่อไปที่เราจะรีวิวนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เล็กๆน้อยๆจาก Sun w a s u เป็นน้ำหอมจาก Sun w a s u ก็มาลองกัน จริงๆ น้ำหอมแบบ รอต่อคิวรีวิวเยอะมากเพราะว่าโกจะทำไปอ๋อ น้องไปสวัสดีค่ะ อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันก่อนนะ เมาส์มอยกัน คือ step รีวิวโกจะเป็นแบบนี้ คือจะพยายามอยู่กับน้ำหอมกลิ่นใดกลิ่นหนึ่งเนี่ยให้ได้ หนึ่ง สัปดาห์ ใช้ หนึ่ง สัปดาห์ก่อนนะคะ แล้วมารีวิว first impression กัน แล้วก็หลังจากนั้น หนึ่ง สัปดาห์เต็มๆ เราค่อยมาสรุปผลกันว่า มีความคิดเห็นยังไงกับน้ำหอมนี้นะคะ ก็ขอบคุณทางแบรนด์โปรดก่อนที่อุตส่าห์ส่งมาให้ อันนี้ทางแบรนด์ สปอนเซอร์ส่งมาให้นะคะ ก็ sometimes there no next time เนี่ยนะคะ เดี๋ยวขอสรุปก่อน sometimes there no next time เนี่ย love love สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณประธานพรหมเทพเราไม่เคยคุยกันเป็นการส่วนตัวเลย แต่ว่าติดตามผลงานคุณประธานตลอดอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ จะบอกว่า sometimes there no next time นะคะ คือไอ้พวกซ้ำๆเนี่ยนะ มันจะอยู่ใน line Memorable ของโปรดนะคะ ซึ่งล่าสุดเราเห็นว่าโปรดเนี่ยไป collab อ่าไปไป collaboration กับแบรนด์ของ Natural Tailor คุณธาดาด้วย ก็เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจเพราะว่าคุณชุนแกก็เงียบๆมานานใช่ไหมก็มาปลุกแบรนด์ให้ฟื้นขึ้นมาอีกทีหนึ่ง อันนี้เรามองว่าเป็นข้อดีนะคะ เรามองว่าเป็นข้อดีแต่ว่าอย่างไรก็ตามเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะคะ สรุปขออนุญาตสรุป sometimes there no next time ก่อน คือตลอดเวลาหนึ่งสัปดาห์ที่ใช้มาเนี่ยนะคะค่อนข้างเป็นความรู้สึกที่ที่อธิบายยาก คือกลิ่นเนี่ยนะคะมันจะเปิดมาด้วย smoky ก่อน พอมันเป็น smoky เนี่ยมันจะได้กลิ่นความแบบรมควันไม่ไหม้ burn burn ใช่ไหมฮะแต่ว่าในขณะเดียวกันนะโกกลับได้ความชุ่มฉ่ำนะคะได้ความชอุ่มของผลไม้สุก อยู่ในนั้นด้วยเดาว่าน่าจะเป็นอนุภาคหนึ่งของ rose oxide อ่ะคือ rose oxide มันเป็นสารหอมตัวหนึ่งที่ให้กลิ่นกุหลาบก็ให้ แต่บางทีมันได้กลิ่นเหมือนลิ้นจี่ฉ่ำๆด้วยเหมือนกัน แต่ว่ามันจะออกโทน metallic แฝงนิดๆ คราวนี้เนี่ยพอ rose oxide มาอยู่กับพวก cade oil นะคะ อย่างที่โกบอกว่ามันจะหรือว่า Clove cade oil clove มันจะกลิ่นโทนหนังหรือโทนควันเนี่ยค่ะ กลิ่นมันก็เลยจะค่อนข้าง contrast กัน กลิ่น sometimes there no next time เนี่ยมันเลย complex นะคะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้าง complex แล้วก็สร้างความรู้สึกที่ขัดแย้งกันระหว่างความ burning ไม่ไหม้กับผลไม้ชอุ่ม ชุ่มๆ อย่างเช่น พีชอย่างเงี้ยคราวนี้เนี่ยประสิทธิภาพของกลิ่นนะคะใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแรกเนี่ยค่อนข้างฟุ้งตัวนะคะ มีคนชมเหมือนกันว่าหอมแต่กลิ่นมันค่อนข้างจะอธิบายยาก จริงๆ ต้องให้ความเคารพแล้วก็นับถือแบรนด์นะที่ทำน้ำหอมใน Line Memorable มาเนี่ยเท่าที่ดมมา สอง กลิ่นเนี่ยไม่ตลาดเลยนะคะเป็นกลิ่นที่ต้องใช้เวลา ต้องให้เวลากับมันตลอดเลยดังนั้นเนี่ยมันจึงน่าจะเป็นงานที่ไม่ใช่ first impression แล้วแบบดมปุ๊บ แล้วตัดสินใจซื้อทันทีต้องศึกษา นะคะต้องลองใช้นิดนึงก็ก็อาจจะไม่ใช่ใช้น้ำหอมในปัจจุบันเนี่ยแต่เราก็ เราก็ยอมให้ทางแบรนด์นะที่ทางแบรนด์กล้าเสี่ยง มันก็ยากอยู่เหมือนกันในการขายน้ำหอมแบบนี้ คราวนี้เนี่ยกลิ่นเนี่ยนะคะพอ พอใช้ไปสักพักเนี่ยกลิ่นมันจะค่อนข้างแบบเป็น skin scent แนบไปกับผิว มันจะไม่ค่อยได้กลิ่นอะไรแล้ว พอมันไม่ค่อยได้กลิ่นอะไรแล้วเนี่ยมันจะฟุ้งอยู่อุ้ย ทำร่วง แต่ยังสภาพดีอยู่ มันก็จะฟุ้งอยู่กับตัวนะคะ มันจะฟุ้งอยู่กับตัวแล้วก็ ค่อนข้างอบอวลนิดนึง กลิ่นนี้เนี่ยโกใส่ไปออกกำลังกายบนชั้นดาดฟ้าอุณหภูมิประมาณแบบ สี่สิบห้า องศาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็โดนเหงื่อแล้วก็ไม่ฟื้นตัวกลับมา แต่ว่าก็ไม่ได้ส่งกลิ่นไปทางในทางเหม็นเปรี้ยว เหม็นขืน เหม็นขมอะไรอย่างนี้นะคะ กลิ่นมันแค่จะหายแล้วก็จางไป คราวนี้เนี่ยพอท้ายกลิ่นเนี่ยโกจะได้เป็นกลิ่น smoky กับควันนวลๆนะคะ แต่ว่าในช่วงเอ่อ top to middle เนี่ยนะคะ มันจะมีความฉ่ำของผลไม้เนี่ยมาแทรกด้วย เพลงน่าจะดังไปหรือเปล่า กลิ่นผลไม้มาแทรกด้วยคราวนี้เนี่ยมันก็อย่างที่บอกนะคะมัน complex แล้วก็ contrast ดี ก็ให้คะแนนนะคะ ตัวนี้เนี่ยโกคิดว่าใส่ไปเที่ยวไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อาจจะ ใช้ไปเดทได้นะคะ หรือว่าเป็น Office Scent ก็เบามือหน่อยก็ได้เหมือนกัน จริงๆ sometimes there no next time เนี่ยนะคะ คุณ เจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาอธิบายไว้กับหนังเรื่องดิวไปด้วยกันเถอะหรืออะไรสักอย่างเนี่ยซึ่งเราดูแล้วนะ แต่เราจำชื่อหนังไม่ได้ก็ซึ่งซึ่งก็เป็นหนังในกลุ่ม แอล จี บี ที อะไรเงี้ยมันจะบอกถึงช่วงเวลาหนึ่งช่วงเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขอะแต่ว่ามันก็จะ fade away ไปอย่างเดียวแล้วมันเหลือแต่ความทรงจำคราวนี้พอจะกลับมารื้อฟื้นอีกครั้งเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องอีหลักอีเหลือ ดังนั้นเนี่ยมันก็ sometimes there no next time เนี่ยก็สมกับชื่อจริงๆนะ จริงๆแล้วคำว่า sometimes there no next time เนี่ยมันเป็น quote หรือมันเป็นประโยคประโยคทองของคุณอลันแบนเนตคุณอลันแบนเนตเนี่ยเป็นนักเอ่อเป็นนักภาพยนตร์ต้องพูดแบบนี้ เป็นนักภาพยนตร์ชาวอังกฤษ แกเนี่ยเข้าวงการมาด้วยการเป็นนักแสดงใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นแกค่อยๆ fade ตัวเป็นคนเขียนบท บทดังๆที่แกเขียนนะก็คือเรื่อง King George The Madness of King George สามมั้งก็ซึ่ง ก็จะเป็นหนังแบบจากจากวงเพราะว่าคุณอลันเนี่ยแกเป็นคนอังกฤษ แล้วแกก็เคยได้รับเชิญแล้วเขียนบทให้ซีรีส์เรื่อง The Crown ใน Netflix ด้วยนะ ดังนั้นแกก็จะเป็นเจ้าของ quote ทองนี่แหละว่า sometimes there no next time ซึ่งจะสื่อถึงบอกว่าเรื่องบางสิ่งบางอย่างมันจบไปแล้วมันมันมันจบไปแล้วแล้วมันจะไม่มีโอกาสมาอีก ควรเก็บไว้แค่ความทรงจำไม่ควรจะรื้อฟื้นมันมาอีกนะคะ ดังนั้นเนี่ย sometimes there no next time มันเหมือนผลไม้ที่สุกปลั่งอะ แต่ว่ามันเป็นอดีตไปแล้วนะคะ ความสุขของผลไม้เนี่ยมันไม่ย้อนกลับมา มันจะมีแต่แบบความ ระทมขมปนหวานหวานผสม bittersweet อยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ย sometimes there no next time เนี่ยทำตรงนี้เนี่ยเนี่ยดมอย่างเงี้ยยังได้กลิ่นของแบบ oil ของความ burning กับความชุ่ม ความชอุ่ม ชุ่มชื่น ความผลไม้สุกอยู่ด้วยกัน มันแบบมันพูดยากมากเลยนะ มันเป็น leathery fruity หรอ หรือว่ามันเป็นแบบ fruity smoky อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วก็มันจะพอพีชพอ rose oxide มันอยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะ กับควันเนี่ย มันก็ให้ความรู้สึกเก๋ไปอีกแบบนะ โกไม่เคยได้กลิ่นน้ำหอมไหน ที่คล้ายๆแบบนี้ บางทีจะนึกถึงโรจาบางตัว แต่ว่าก็ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยโกค่อนข้างชอบนะ แล้วก็ให้คะแนนของแบรนด์ที่กล้าเสี่ยงกับการทำน้ำหอมแบบนี้มากเลย ไม่ใช่ไม่ดีเพียงแต่ว่ามันแบบไม่น่าจะใช่เป็นน้ำหอมที่เป็นตลาดแล้วขายแล้วขายได้ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ค่อนข้างยากอันนี้ต้องแบบ ให้ให้คะแนนในความกล้านะคะ แล้วก็ใช้มาตลอดมาก็ได้ความความพึงพอใจพอสมควรก็มีคนชมอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่ากลิ่นมันเข้าถึงยากหน่อยเท่านั้นเองนะคะ แรกๆก็smoky จัดจ้านหลังจากนั้นก็เป็นผลไม้ชุ่มๆ แล้วก็ท้ายกลิ่นก็base หอมๆแล้วก็เป็นกลิ่นแบบนวลๆของแบบคล้ายๆกับมัสแต่ว่ามันมีความ burn ตลอดเวลานะ แล้วก็ไม่ได้ฟุ้งกระจายมากนะคะ ติดทนพอสมควร หกถึงแปด ชั่วโมงโดนเหงื่อแล้วไม่โดนเหงื่อแล้วกลิ่นไม่คืนชีพ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ไม่ช่วยให้ให้กลิ่นกายเราดูเหม็นเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความ classy พอสมควรอยู่ในนี้นะคะ อันนี้ก็คือสรุปของ sometimes there no next time เนาะ ระหว่างนี้นะคะ วันสัปดาห์นี้เนี่ยโกก็จะมาเปิดใช้ I finally found something ขออนุญาตอ่าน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 โน้ตจากแบรนด์ให้แล้วกันเนาะ I finally found something เนี่ยนะคะ น่าจะเป็นโทน gourmand อะ น่าจะเป็นโทน gourmand เพราะว่าโกจะเจอโน้ตอะไรบ้างอยู่ในนี้เอ่อ top note นะคะ เป็น bergamot lime lemon แล้วก็ black tea อ่ะพอพูดแบบนี้นะคะ พอมี black tea หรือชาดำกับเบอร์กามอตปุ๊บ เพื่อนๆนึกถึงอะไร จริงๆ แล้วมันเป็น combination ที่ง่ายมาก เพราะว่าทันทีที่มันมี black tea และมีเบอร์กามอตผสมมาเนี่ยกลิ่นมันจะคล้ายชาเอิร์ลเกรย์ นะคะชาเอิร์ลเกรย์ก็เป็นชาที่เขาก็เป็นชาดำนี่แหละชาดำคั่วผสมกับกลิ่นเบอร์กามอตนะคะมันจะช่วยให้ระบายท้องอะไรอย่างเงี้ยนะพอมีเลมอนมาเสริมเนี่ยก็อาจจะไม่ให้cliché กับชาเอิร์ลเกรย์มากนะแต่ว่าก็น่าจะเป็นกลิ่นชาชาอยู่กำลังตั้งข้อสงสัยว่าทางแบรนด์เนี่ยพยายามจะใช้โน้ตที่มันทำให้ลิงก์ทั้ง สี่ กลิ่นเป็นซีรีส์เดียวกัน ว่าเป็นโน้ตชาหรือโน้ต smoky note หรือเปล่า เพราะว่า สอง กลิ่นที่ผ่านมาเนี่ยก็มีทั้งชาและ smoky note นะคะอยู่ในเนื้อกลิ่น Middle note เป็นแมกโนเลียเนาะแมกโนเลียก็จะให้กลิ่นโทนแบบ citrus นิดนึง แล้วก็จะมี Orange Blossom Pear แล้วก็ Rose นะคะ ส่วน Base Note อันเนี้ยค่อนข้างน่าสนใจเป็น Marshmallow นะคะ แล้วก็มี cacao นะคะ มีโกโก้นะคะ แล้วก็มีวานิลา แล้วก็กลิ่นนม โกก็เลยค่อนข้างจะมั่นใจว่ากลิ่นนี้น่าจะเป็นโทน gourmand แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เรามาลองดูกันว่าเป็นโทน gourmand จริงหรือเปล่า มาเปิดลองกันเลยนะคะตืดตืดตืดขออนุญาต วันนี้มือไม้อ่อนนะคะ จับอะไรก็ร่วงไปหมด อืม นะคะ I finally found something ก็อยู่ในกลุ่มใน Line Memorable ของแบรนด์โปรดอยู่เหมือนเดิมนะคะ เรามาลองกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง จุกๆนะฮะ จุกๆ เป็นคนใช้น้ำหอมเยอะ น้องทิพย์มาแล้ว น้องทิพย์จะบอกว่า เดี๋ยวเรามาลองอันนี้กัน เรามาลองอันนี้กัน แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้ก่อนเนาะ <sighs> I finally found something นะ รู้สึกว่าในสามกลิ่นเนี่ยนะ เป็นกลิ่นที่น่าจะเข้าใกล้ความเป็นผู้หญิงมากที่สุดแล้วแหละ เพราะว่าอันดับแรกเลยนะโกได้กลิ่นความหอมเข้มมันของนมกับผงโกโก้ผสมมาแต่ว่ามันตัดเลี่ยนด้วยกลิ่นเลมอนและเบอร์กามอตจริงๆเนี่ยนมโกโก้อะไรอย่างเงี้ยหรือวานิลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกว่ามันเป็น base note ก็จริงอะแต่เป็นไปไม่ได้ที่มันจะอยู่มันจะโชว์ตัวมาตอน base มันมักจะโชว์ตัวมาตั้งแต่เริ่มต้นเพราะมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างชัด แล้วโน้ตนมเนี่ยนะคะมันจะเป็นโน้ตที่ <coughs> สกัดกลิ่นหอมไม่ได้ใช่ไหมมันก็จะเป็นสารหอมที่ทำเลียนแบบนมก็คือสารหอมในกลุ่มแลคโตสนะคะสารหอมในกลุ่มแลคโตสมันก็จะคล้าย fig ด้วยเหมือนกัน ถ้ามากเกินไปมันจะเอียนแต่ว่าจะแฝงความเขียวไว้ด้วย คราวนี้เนี่ย I finally found something เนี่ยนะคะ ชอบ มัน remind โกถึงน้ำหอมนีโน่สรุติตัวหนึ่งเมื่อก่อน ยี่สิบสามสิบ ปีตัวหนึ่งที่มันจะแบบ เป็นซีด้า แล้วก็เป็นนมเข้มเข้มข้นข้นๆอะไรอย่างเงี้ยนวลนวล เนี่ยนะคะ จริงๆ ถ้าดมใกล้ๆเนี่ย ดมที่ผิวเนื้อใกล้ๆเนี่ยนะคะ จะได้กลิ่นเบอร์กามอตได้กลิ่น black tea นะคะ แต่ว่าพอมันฟุ้งอยู่ในอากาศเนี่ยโกเลยได้กลิ่นเป็นแบบความ creamy นะคะ ความ creamy ที่ไม่หวานนะของนม ความ creamy ที่ไม่หวานของนมแล้วก็อาจจะมีวานิลาผสมด้วยนิดนึง แล้วก็มีความขมเจือๆของโกโก้ อืม ใช้ได้เลยอ่ะกลิ่นน่ารักต้องบอกเลยว่าในบรรดาสามกลิ่นที่ลองมาเนี่ยนะคะกลิ่นเนี่ยน่ารักมากแล้วก็เป็นกลิ่นที่ผู้หญิงที่สุดแล้วก็มีความเป็นยูนิเซ็กซ์พอสมควรผู้ชายเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าอย่างที่โกบอกว่านึกถึงน้ำหอมนีโน่สรุติตัวหนึ่งมันชื่อหนึ่ง หนึ่งเก้าแปดหนึ่งอะไรสักอย่างที่ขวดมันเป็นกลมๆฝาสีดำแล้วก็กุกกวักกุกกวักเป็นตัวอักษรอะไรอย่างเงี้ยเออน่ะน่าหอมอยู่เหมือนกันนะอันนี้ก็ใช้ได้นะคะ top note เป็นแบบนี้ top note เป็นแบบนี้ก็คือถ้าความฟุ้งออกมานะความฟุ้งมาโกให้เป็นความ creamy นะคะของนมความ creamy ของวานิลาเจือนิดนึงไม่หวานไม่หวานเชื่อมไม่หยาดเยิ้มไม่หยดย้อยนะคะแล้วก็มีความขมของโกโก้มาตัด ในขณะที่ดมที่ผิวเนี่ยกลับได้กลิ่นเบอร์กามอตค่อนข้างชัดส่วน black tea เนี่ยจะเป็นแค่ smoky กลมๆกลิ่นมัน round อยู่นะคะกลิ่นมันไม่ได้โดดนะกลิ่นมันกลมๆแต่กันนี้เราช่วงนี้ช่วงระหว่างรอแบบให้มันคลายตัวเป็นนิดนึงเนี่ยเราค่อยมาเมากันแต่ว่าอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆค่ะพอดีว่าโกได้กลิ่นนะคะทดลองมานะคะชุดทดลองของ Hermetica นะคะซึ่งก็จะมีกลิ่น Rose Fire Multi Lotus Mega Flower เจตองแปด Spice Air Green Lion นะคะ Cedar Rice Sandal Sun Patchouli Light Amber Bee นะคะ Vanilla Night นะคะ Vertical Low นะคะ Vertical Loud นะ ของ Hermetica เนี่ยครบเลยแบรนด์ Hermetica เนี่ยนะคะเขามีแรงบันดาลใจมาจากพวกเล่นแร่แปรธาตุหรือ alchemy ในยุคก่อนซึ่งการเล่นแร่แปรธาตุของยุโรปเนี่ยนะคะมันเป็น เอ่อเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นคุณูปการแก่การวิทยาศาสตร์และการแพทย์เพราะว่าการเล่นแร่แปรธาตุในสมัยนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดเราค้นพบข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เยอะแยะมากมายนะคะอันนี้ก็คือเจ้าของแบรนด์ Hermetica นะคะเขาก็เลยเอาความคิดตรงนั้นเนี่ยก็คือการผสมผสานของที่เป็นทั้ง natural และ synthetic เนี่ยเข้าด้วยกันนะคะมาเป็นกลิ่นหอมพวกนี้กลิ่นหอมก็จะมีความแบบวินเทจหรือเปล่าก็ไม่นะแต่ว่ามันก็มีความแบบ mix มันมีความแบบหลากหลายมันมีแบบหลายชนชาติ mix อยู่ในนี้และคราวนี้เนี่ยพอได้มาเนี่ยนะคะเรามาท่าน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 มาลองลองดูตืดสวยงามไหมล่ะ Hermetica นะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบทางแบรนด์ก็ให้มาแบบนี้ตืดนี่นะคะแล้วก็ พอออกไปปุ๊บเราก็จะมีตัวแบบทดลองนะคะอันนี้ก็จะเป็น จะเป็นแบบเหมือนกับ แนะนำอ่ะแนะนำแบรนด์แนะนำกลิ่นนะคะอยู่ในนี้ ว่ามีกลิ่นอะไรบ้างแรงบันดาลใจมาจากไหนสารหอมเป็นอย่างไรนะคะอยู่ในนี้หมดเลยแล้วก็โกก็ได้มาครบทุกกลิ่นเลยนะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กลิ่น นะคะสิบสามกลิ่นเดี๋ยวเรานัด meeting กันดีกว่านะคะน้องทิพย์น้องโบถ้าสะดวกเราลองมาลองดมกัน Hermetica เดี๋ยวก็นัดที่เดิมนั่นแหละนะจะเป็นเซ็นทรัลชิดลมอ่ะเซ็นทรัลชิดลมฟู้ดลอฟนะเป็นสัปดาห์เสาร์อาทิตย์หรือสัปดาห์ไหนสักวันหนึ่งเนาะเรามาลองกันอันนี้ต้องขอบคุณน้องน้องริวมากนะน้องริวเนี่ยให้มาลอง นะคะแล้วก็คิดว่าน้องริวคงจะเปิด pre อยู่ได้ไม่นานโดยส่วนตัวเนี่ยนะโกสนใจกลิ่นไอ้หน้าหนาว กลิ่น Patchouli Light Sandal Sun แล้วก็ Multi Lotus อยากจะรู้ว่า Multi Lotus เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะกัดจะจัดเป็นอีเวนต์ในเพจนี้แหละ แล้วก็นัดนัดนะคะ ทุกๆท่านเลยที่สนใจนะ เข้ามาลองดมกันได้นะคะ เข้ามาจะไม่ต้องเขินอายนะ ไม่ต้องเขินอายเราก็จะพยายามจัดแบบนี้บ่อยๆเวลาได้ของใหม่มาอะไรเงี้ยเราก็มาลองกันนะคะ น้องทิพย์เชิญคุณหมอผู้ชงด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ จัดกันนะจัดกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาลองกันช่วงระหว่างนี้เนาะ เจอกันโอกาสหน้านะคะ เราก็จะมาลองกันตัวนี้แหละ นัดกันบ่อยๆนะคะ เพื่อนๆในเพจใครสนใจเนี่ยก็ตามไปได้ ไม่ต้องไปเมาส์มอยหรอกไปดมๆเสร็จแล้วก็กลับแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยจะเป็นคนขี้เมา นะคะ ก็จะเมากันไม่ต้องอายนะไปด้วยกันนะคะ นี่ Hermetica ทั้งลายทุกกลิ่นเลย แล้วก็มาลองกันนะคะ แล้วก็ Floral Igu นะคะ ที่ใครยังไม่ได้ลองเราก็ยินดีจะให้นำไปลองเหมือนกันนะคะ ทั้งสองแบรนด์นี้เลย นะ อ่ะตอนนี้นะคะเรามาดมช่วงแบบ ก็จริงๆมันก็ยังจะเป็นช่วง top อยู่นะคะ แต่ว่ามันก็ น่าจะคลี่คลายลงไปนิดนึงอ่ะ ของ I finally I finally found something นะคะ คราวนี้เนี่ยโกจับกลิ่นเบอร์กามอตกับ black tea เด่นๆไม่ได้แล้วนะกลับกลายเป็นว่ามันจะกลายเป็นเหมือนเป็นควันควันนวลนวล คือถ้าเกิดว่าเทียบกันเนี่ยนะคะ ทั้ง A Walk with Someone กับ Sometimes There No Next Time เนี่ยกลิ่น smoky leathery หนังๆ ไม่ไหม้เนี่ยชัดมากนะคะ ชัดมากเลยน่าจะเป็น cade oil หรือว่าน่าจะเป็นแบบ birch tar อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าพอมาเป็นตัวนี้ปุ๊บเนี่ยโกได้กลิ่นเหมือนแบบเวลาเขาคั่วชาดำอ่ะมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นควันแบบ smoky ฟุ้งๆอยู่ด้านหลังนุ่มๆ มันนุ่มมากกลิ่นเนี่ยมันมีความนุ่มมาก ไม่ได้ leathery ไม่ได้แบบฝาดขมอะไรขนาดนั้นเลยนะครับ มันจะเป็นแค่แบบ smoky นุ่มๆอยู่ด้านหลัง แล้วก็ได้กลิ่นความขมแบบขมแบบโกโก้นะคะโกโก้หรือว่า dark chocolate เนี่ยอยู่ในนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะได้เป็นกลิ่นแบบกลิ่นนมเนี่ยนะคะ มันไม่ได้นมแบบ milky ชัดๆนะ มันจะเป็นนมแบบมาเจือๆให้มันมีความแบบนวล หอม หวานนิดๆจากวานิลา นะคะ แล้วก็ magnolia pear rose อะไรอย่างเงี้ย น่าจะอยู่ในช่วง middle ไปปลายปลาย base หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย อืม ถ้าดมที่ผิวอ่ะมันแปลกนะ อโรมาโดยรวมเนี่ยมันจะเป็นนมนมควันควันแต่ว่าดมที่ผิวมันจะได้ความนุ่ม นะคะ นุ่มจากเบอร์กามอตแล้วก็มีความสดใสของเลมอนในในช่วงต้นแรก ๆ เท่านั้นนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยกลิ่นนี้เนี่ยยูนิเซ็กที่แท้จริงค่อนไปทางผู้หญิงนิดหน่อย ผู้ชายก็ใช้ได้ให้ความรู้สึกสนุกสนานมากกว่าทุกๆกลิ่นที่เคยดมมา มากกว่าทุกๆกลิ่นในลายนี้นะคะแล้วก็มีความนุ่มนวล ไม่เศร้า กลิ่นพวกนี้บางทีมันจะแบบดมแล้วเราจะรู้สึกว่าเขาพยายามสื่อถึงความเศร้าถึงแบบถึงแบบอดีตอันเบื้องหลังอันขมขื่นหรือว่าแบบอะไรที่มันย้อนกลับคืนมาไม่ได้แต่ว่าในขณะนี้มันจะให้กลิ่นโทน warm โทนอบอุ่น แล้วก็มันเป็นความทรงจำที่ดีอะนะอันนี้ก็ I finally found something นะคะก็ค่อนข้างประทับใจต้องบอกว่าประทับใจที่สุดในบรรดา สาม กลิ่นที่ได้มานะคะแล้วก็ค่อนข้างจะดีนะคะค่อนข้างจะใช้ได้ง่ายที่สุดในบรรดาทั้ง สาม กลิ่นที่ลองนะคะเดี๋ยวเหลืออีกกลิ่นที่ยังไม่ได้ลองก็คือ Standing Somewhere in the Shadow ซึ่งเขาบอกว่ามันใช้ยากสุดเราก็จะมาลองสัปดาห์หลังนะคะสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้าทั้งสัปดาห์นะคะโกก็จะอยู่กลิ่นกับกลิ่น I finally found something เนี่ยตลอดใช้แต่กลิ่นนี้กลิ่นเดียวไม่ไปไหนนะคะแล้วก็วันเสาร์หน้าเราก็มาสรุปกันว่า หนึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ I finally found something บนผิวโกเป็นอย่างไรบ้าง สัปดาห์นี้ก็คุยกันสั้นๆแบบนี้แหละ ลากันไปก่อนนะคะเพื่อนๆทุกๆคนอย่าลืมว่าเดี๋ยวเรานัดดม Hermetica กันนะคะ สัปดาห์นี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่วันเสาร์หรือวันอาทิตย์หน้าเนาะบ๊ายบาย